นายใส่เสียงตัด โอ้ยเสียงตัดกระสำว่าจนมันสิหมุนเบิดเนาะ โอ้ โอ้ตกใจเบิดพี่น้อง นึกว่ามึงผีบ่ คนพี่น้องเอ้ยคน มันขึ้นไปติดดอกไฟ เอาสร้างคนหนึ่งไปใส่แหละ ว่า สร้างคนหนึ่งไปใส่
ไปในเทิงแล้ว
บออีกผู้หนึ่งนะ ผู้เคยมากับเจ้านั่นแหละ
ไปกรีดยางแล้ว
ไปกรีดยาง
อยู่รักเศร้า
กรีด ปาโท ไปกรีดยางอยู่ลากซาวจะไปไปกวงไปไก่แถบบ่ โอ้ยเข่าแอร์เบิร์ด โอ้ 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 ทางนี้ก็เร่งเขาทางนี้พี่น้องเอ้ย เร่งงานวัดสั่น มือแรงสิมีกินวัดสั้น โอ้ย เทียแต่เตอันเสือกนี่ก็เนาะ ผู้ได้ได้มักม่วงมาวะ หากระได้เจ็ดหากระได้เจ็ดแถวกระเบื้องนะ <coughs> ไอจนเจ็บท้องน้อยเบิด โม่นี่เนาะโม่ปูนนี่เนาะ โม่รวมสิกลายเป็นโม่ส่วนตัวเลย อืม เอาเข้าไป เอาไปเอามาปัจจิบา บ่เอาเด้อโม่ตัวนี้เด้อเพราะว่า ซื้อใหม่ใหม่เด้อเพราะว่าจบ ได้สิขากเนาะ เสียงยังบ่มาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิออกไปในเมืองก่อนนะครับ สาครมันซื้อกุ้งซื้อหมึกมันซื้อมันซื้อสั่งมาแล้วแต่ว่าเราสิออกไปเอา ของเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิเอาเครื่องดื่มมา สิได้ซื้อเองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีคนเลี้ยง ปีนี้นะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราก็จักไปไสเบิดสงสัยค่าฉลองปีใหม่ โอ้ยลืมข่อยได้จังได๋ บ่ <laughs> มัวแต่ฉลองปีใหม่บ่ ลืมบ้านสีเขียวได้จังได๋ <coughs> เอามันคือปูนดิบมาเทวะ มันเป็นจังไดก่อนในหู้น่ะนะหมอฮะ คือรูปคำรูปคำนี่มันเป็นจังได ดอกไฟกระดำปื้อปื้ออยู่บนโลกกู <laughs> สว่างแผนยังโส อืมอืมเร่งมือเป็นตะหน่าย อุ้ย ปีใหม่ก็บ่ได้หยุด <coughs> เออ เมื่อวานเขาใส่เซฟตี้เลยใช่อยู่ถ้ามันสอดมันก็สิดีดอยู่ดอกเนาะอืมใส่เซฟตี้คันเลย เครื่องตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติ ไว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 ฮอดเวลาแล้วนี่ ปูนกับเบิร์ดบ่บาดนี่บ่เบิร์ดจักตอนแล้วนี่ มันเบิร์ดย้อนมันเหี่ยน้ำนี่แหละปิวไปน้ำอากาศน้ำกระมีมึงต้องผูกควันกุ้มโลด โอ้ย มันสิเดินบ่ผมมันปิวขึ้นเทิงผูและใส่ตะกลมน่ะอืมโหลดก็หายพอโหลดสู้บาทนี่โหลดหายก็ไปก็ไปพร้อมกัน ไปก็ไปถ่ากันไว้ไว้แน่เขาบอกว่าอยากอยู่ฮอดเดือนหกผัวสันอยู่ได้นี่นะอืมอ่าตัวเรื่องบังกูด่าอยู่กูมือก็อยากอยู่ อย่าให้มันเหี่ยและปูนน่ะ เสียของ เว้าไปสลายหูจักกันอยู่พี่น้อง ฮู้นิสัยกันอยู่ ก็แม่นสิปล่อยสิได้ก็ยัง สิเตรียมไปซื้อของมาให้เขากินอยู่เดี๋ยวนี้นะ ระดับเฮาเฮาสิไปปล่อย เฮาสิไปปล่อยให้เขาหิว <laughs> มื้อก่อนนะว่าว่า มื้อก่อนนะว่าว่าอิหยังเกาะ ปีใหม่นี่บ่ได้ฉลองเด้อวะบ่มีหยังกินจบบ่มีงานหยังทั้งนั้น อืม แล้วมื้อนี้ก็เตรียมเนาะ ยืนซึ้งหยังก็บ่ หึ โอ๊ย มันบ่มีเวียกปานนั้นบ่มันจั่งยืนซึ้งน่ะ ไวๆแน่ ฮอดไสนี่ลง บ่ได้มาน้ำบ่แม่นบ่นี่นะ อืมเอามาเทบ่มันแห้งๆนี่บ่ แบบบ่มีการเปิดน้ำใส่เลยนะ บักดาม มึงหอนยังนี่ดิ หือ มื้อเช้านี่แปดโมงแสดไปมึงเฮ็ดหยังดาม นอนซะมึงสินอนหาพ่อหาแม่มึงบ่วะ มาลกขนไก่นี่ ลูกไว้บ่ค้าน
เว้ยตะก้นน่ะบ่ลกซอยมาแล้วบัดยา
ตะกมบ่มีสื่อ พอแล้วนี่มันบ่ได้มาน้ำนี่
พอก่อนพอก่อนเบิดก่อนจ้า
แล้วบางแห่งเคิงๆนี่ เอาสู่ <coughs> อุ้ยรับเลย พี่น้องป้องปลายสู้มายังสู้มาหอยปางนี่ซัว มาอีกหน่อย มึงมาหยัง โอ้ คุณทรายรับเรียบร้อย เสียงสนั่นหวั่นไหวก็รับเสย บทสิรับ คันบอกให้เทก็เทอย่างเดียวน้ำก็บ่อันเปิดใส่ แล้วเบิ่งแห้งเคิ่งเคิ่ง โอ้ย แล้วเบิ่งดินแห้งๆก็ไปเทปูนอ้าๆลง อือ แห้งอะแหละทางทางนี้ทางหัวน่ะ มันบ่ทันมันมาน้ำ บ่ทันเปิดน้ำใส่ซ้ำ น้ำมาบ่ฮอด สูเข้าไปเบิ่งโน้ตติดกระดานสูงอยู่บ่ไฟน่ะ ในห้องนะ โอ้ยส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสิ โอ้ สิสามโมงแล้วเผื่อสิเข้าไปอีก มาก็สี่โมงห้าโมงนี้ค่ำมืดอีกโอ้ บางทีก็มีอารมณ์บางทีก็พี่น้อง อันเวลาร้ายช่างนะเวลาด่าช่างนะ บางทีก็เรื่องจริงได้บางทีก็แสดงบางทีก็ตลก เออแต่ส่วนมากนะสิ จริงจังมากกว่า แต่เขาบ่ใส่ใจ ไปซะก่อน